ธรรมสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย มาฟังประเพณีบุญข้าวสาก ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญข้าวสากเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญเดือนสิบ เพราะว่าจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ บุญข้าวสากนั้นหมายถึงบุญที่ให้พระ ทั้งเณรทั้งวัดนะ จับฉลากเพื่อจะรับปัจจัยไทยทาน ตลอดทั้งอาหารข้าวหวานนั่นแหละ นะสำหรับกับข้าวที่ญาติโยม ได้นำมาถวายนั้น นะก็จะได้ให้พระนั้นจับฉลาก ถ้าพระรูปไหนจับได้ฉลากไหนก็จะถวายท่านในรูปนั้น ในวันขึ้นสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำเดือนสิบ นะชาวบ้านจะเตรียมอาหาร นะไว้คือเตรียมห่อใบตองกล้วย นะห่อข้าวไว้ก่อนนะ นะใบตองกล้วยนั้นก็ประกอบไปด้วยหมากพลูบุหรี่นี่แหละ เป็นห่อที่หนึ่ง นะห่อที่สอง นะได้แก่อาหารคาวหวาน นะอาหารคาวก็คือข้าวเหนียวพวกปลาร้าพวกเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปิ้งเนื้อย่างอะไรก็ว่าไปคือแล้วแต่เราจะใส่ลงไปอย่างละเล็กอย่างละนิดอย่างละน้อยลงไปนั่นแหละ นะพวกผลหมากรากไม้พวกกล้วยอ้อยพวกน้อยนามังคุดละมุดลำไยฟักทองพวก สับปะรดอะไรคือแล้วแต่เราจะใส่ลงไปเหมือนกัน อันนี้คือเป็นอาหารหวาน ทีนี้พอถึงวันนั้น นะคือวัน สิบห้าค่ำเดือนสิบ นะญาติโยมก็จะพากันตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเช้ามืดประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี่แหละนะบางที่นะ ชาวบ้านก็จะนำห่อข้าวนั้นนะมาวางไว้ที่ต้นไม้บ้างเขตรอบรั้วกำแพงวัดบ้าง ตามป่าบ้าง พร้อมจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวให้ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้ว มาบริโภคห่อข้าวนี้เนี่ยพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรก็เรียกมาโมดเพื่อมารับอันนี้เนี่ย นี่เป็นพิธีกรรมทางเวลาเช้าตรู่ พอตอนเช้า นะ ประมาณหกโมงเจ็ดโมงก็นำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณร นะเป็นปกตินั่นแหละ โดยญาติโยมจะได้นำ อาหารนะที่เตรียมไว้ มาถวายพระสงฆ์ นำสิ่งนำของเครื่องสังฆทานบ้าง ผลหมากรากไม้กล้วยอ้อยของที่เป็นสมณบริโภค นะเสื่อสาดอาสนะที่นอนหมอนมุ้งต่างๆเป็นต้น โดยการถวายจะใช้วิธีการจับฉลากนะสมมุติว่าวัดนี้มีพระอยู่สิบรูป นะก็ทำเป็นสิบกอง แล้วให้พระท่านมาจับฉลาก ท่านได้กองไหนก็ถวายท่านกองนั้น บางที่ นะโยมจับฉลากถูกพระรูปไหนก็ถวายพระรูปนั้นก็มี นะทุกอย่างทุกคนเพียบพร้อมเสร็จแล้วหัวหน้า จะพานำกล่าวคำถวายสลากภัตจากนั้นพระเณร นะก็ให้พร นะญาติโยมก็พากันรับพรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้นะอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ชาวบ้านจะนำอาหารไปเลี้ยงตาแหกที่ไร่ที่นาของตนเองนะก็เป็นเสร็จพิธีการทำบุญข้าวสาก ทีนี้มูลเหตุในการทำบุญข้าวสากนั้น นะมีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีกระดุมพีชายผู้หนึ่งกระดุมพีก็คือคนที่มั่งคั่ง นะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เลือกสวนไร่นานะ เป็นผู้มั่งคั่งนั่นเอง นะ กระดุมพีคนหนึ่ง เติบโตใหญ่แล้วพอที่จะมีภรรยา นะแม่ก็ได้หาหญิง นะผู้มีอายุมีชาติตระกูลเสมอมาเป็นภรรยา อยู่กันมาหลายปีแต่ไม่มีบุตรไม่มีลูก นะ ผู้เป็นแม่ของกุดุมพีผู้นี้ก็อยากจะได้ นะหลานนะมาสืบสกุลก็ จำเป็นจะต้องหาหญิงอื่นมาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นเมียน้อยมีเมียน้อยนะให้มีเมียน้อยนะ ทีนี้การต่อมาอยู่มาเมียน้อยเกิดตั้งครรภ์ได้ลูกนะ กาจะจะคลอดลูกนั่นแหละขออภัย เมียหลวงเกิดอิจฉาริษยาคิดจะฆ่าให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกหมั่นไส้ริษาอิจฉาริษยา นะวางแผนใส่ยาพิษลงในอาหารให้เมียน้อยได้กินให้ตีสนิทว่าตัวเองทำดีกับเมียน้อยแบบนั้นแบบนี้กินเสียเถิดน้อง นะ ฝ่ายเมียน้อยก็กินลงไปกินลงไปไม่นานไม่ ทันใดทันใดก็เกิด อาการ กระอักกระอ่วมนะท้องไส้ไม่ สบาย นะพูดง่ายๆว่าลูกของนางที่อยู่ในท้องตายเสียแล้ว ลูกตายในท้องแทนที่จะ หลุดออกมาแต่ว่าไม่ใช่นะ ลูกของนางได้ขวางขวางนะว่าคือคือจะออกนั่นแหละแต่มันออกไม่ได้พูดง่ายๆเนาะ ก็เลยเป็นก้อนเนื้อเน่าอยู่ในท้องของเมียน้อย เมียน้อยมารู้ทีหลังว่าเมียหลวงนี้ใส่ยาพิษให้กิน ก็เกิด นะความโมโหโกธา นะเครียดแค้นเป็นอย่างยิ่ง ทำลายลูกและจะฆ่าเราด้วย นะ ก็กำลังจะตายก่อนตาย เมียน้อย ก็ได้จองกรรมจองเวรเมียหลวงนะ เมียหลวงนางนี้เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ฉันได้ฆ่าลูกของมันแก้แค้นให้สาแก่ใจเสียเถิด นะ จองกรรมจองเวรก็เสียชีวิตทันที ฝ่ายเมียหลวงทีนี้ นะเมื่อ สามีนะรู้ว่าเมียหลวงไปทำให้เมียน้อยก็ ไปทรมานไปลงโทษโดยการกักขังเฆี่ยนบ้างตีบ้างจนถึงแก่ความตาย เมียหลวงก่อนจะตายก็จองกรรมจองเวรเฉกเช่นเดียวกัน ชาติต่อมา ฝ่ายหนึ่ง คืออ่าเมียน้อยนะเกิดเป็นแมว <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งเมียหลวงแล้วเกิดเป็นไก่เอาพูดเมียน้อยกับเมียหลวงก็แล้วกันเนาะ นะแมว กับไก่ แมวก็จะไปกิน ไข่ของไก่กินหมดเอาเล็บมันจิกกิน นะกัดกิน นะไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว สร้างความเจ็บแค้นหนำใจให้กับแม่ไก่นั้นเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างมาก นะ ก็ก่อนจะตายนะถูกแม่ถูกแมวอาจจะกัดกินนั่นแหละเนาะ ก่อนตายก็จะกองจองกรรมจองเวรเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ฉันได้ไปฆ่า ลูกมันแก้แค้นให้สาแก่ใจเสียเถิดนะจองกรรม กันไปกันมา ชาติต่อมา ฝ่ายหนึ่งก็จะเกิดเป็นเสือ ฝ่ายหนึ่งก็ไปเกิดเป็นเนื้อนะเนื้อเนื้อทรายเนื้อกวางนี่แหละเนาะ นะเสือก็กินเนื้อกินลูกอ่า เนื้อกินกวางนั่นแหละนะพูดง่ายๆเนาะ เนี่ยก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับกวางเป็นอย่างยิ่งกับเนื้อเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้ชาติสุดท้ายฝ่ายหนึ่งมาเกิด นะเป็นคน ฝ่ายหนึ่ง คือเมียน้อยนั่นแหละเกิดเป็นนางยักษินี พอรู้ข่าวว่า นะเขา คลอดบุตรแล้วฝ่ายนางยักษ์ก็ ปรีเข้าไปหาว่าจะทำร้ายว่าจะกินให้ตายจะฆ่าให้ตาย นางก็เลยอุ้มลูกเข้าเชตวันมหาวิหาร ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่พอดี นะเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ด้วยญาณวิถีของ นะพระพุทธองค์ท่านจึงแลเห็นว่าสองคนนี้ ได้ก่อเวรสร้างกรรมได้จองกรรมจองเวรกัน นะหลายชาติมานะ จองกันไปจองกันมาอยู่นั่นแหละไม่จบเสียที พระพุทธองค์ท่านก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาให้ นะนางยักษินีนี้ได้ฟัง นะครั้นนางยักษินีได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นางก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา นิสัยใจคอที่โหดร้าย นะที่จองกรรมจองเวรก็กลับกลายเป็นคนเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารีมีไมตรีจิต นางยักษ์ตนนี้ นะก็สำนึกผิดนะก็ไป นะขอขมาลาโทษเป็นอโหสิกรรมให้แก่กันและกัน นางยักษ์ตนนี้คือมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือสามารถรู้ นะปีไหนน้ำท่าจะมามากมาน้อยฝนดีฝนไม่ดีปีไหน นะแล้ง นะจึงจะขอเอาความสามารถ ตรงนี้นะ เป็นการทำบุญไถ่โทษให้กับนะการกระทำที่ตนได้กระทำมานะ โดยเป็นคนบอกข่าวสารแก่ นางที่เป็นคู่ศัตรูกันเดี๋ยวนี้มาเป็นมิตรกันแล้วนะ นะ ปี ไหนแล้งก็บอกนางคนนี้ให้เตรียมตัวปีไหนน้ำมากก็ให้บอกให้นางนั้นเตรียมตัว นางที่เป็นมิตรนี่แหละเมียหลวงแต่ชาติก่อนนี่แหละ ก็ทำเกษตรกรรมปลูกข้าวปลูกอ้อยนี่แหละ นะได้ผลิตผลกำไรอย่างมากโดยที่ไม่ขาดทุนเพราะว่านางรู้น้ำมาน้ำมากน้ำน้อย สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเมืองชาวเมืองก็เลยถาม นางว่านางทำยังไงถึงได้ผลผลิตงอกงามค้าขาย มีกำไรไม่ขาดทุนก็ได้ทราบข่าวจาก ว่านางยักษ์คนนี้ บอกแก่ตนชาวเมืองก็อยากจะ ให้นางยักษินีนี้บอกแก่ชาวเมืองด้วยทีนี้นางยักษินีก็ บอกแก่ชาวเมืองผลผลิตการเกษตรของชาวเมืองนะทุกๆคนในเมืองนั้นผลผลิตก็ได้งอกออก งอกงามค้าขายมีกำไรไม่ขาดทุน ทีนี้ผู้คนทั้งหลายก็ซาบซึ้งในไมตรีจิตของนางยักษ์ตนนี้ ก็ได้นำสิ่งละอันปันละน้อยนำอาหาร สิ่งของต่างๆมาแบ่งให้กับนางยักษ์ นะก็มีจำนวนมากมายก่ายกอง อย่างนางยักษินีจึงได้นำอาหารและสิ่งของเหล่านั้น ไปถวายให้กับพระสงฆ์องค์สามเณร ทำเป็นสลากกพัด แล้วให้พระสงฆ์นั้นจับฉลากเอา นะ ว่าใครจะได้ยังไงการจับฉลากนี้เป็นเป็นหลักของอปโลกนกรรมคือคือการปรึกษากันระหว่างของสงฆ์ จะแจกทาน นะสิ่งของที่มาถวายนั้นมีของราคามีของมีค่าราคามากราคาน้อยเนาะ นะ มีของที่ดีมีของไม่ดีก็ปะปนเข้ากันไป แล้วแต่ใครจะจับได้จับได้เป็นเป็นแบบนั้นคือการทำฉลาก การถวายแบบการจับฉลากของนางยักษินีจึงเป็นครั้งแรกของการทำประเพณีบุญสลากพัดในทางพระพุทธศาสนา ชาวอีสานจึงถือการ ถวายสลากพัดหรือว่าบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และ เมื่อถึงวันทำบุญข้าวสากนอกจากทำบุญข้าวสากไปถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร นะวางไว้บริเวณวัดเพื่อให้อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะชาวอีสาน ยังนำอาหาร ไปเลี้ยงนางยักษ์นะหรือว่าผีเสื้อในนาในบริเวณนานาของตนเขาเรียกว่าตาแหก ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะการจองกรรมจองเวร การโทษกันและกันโดยไม่รู้จักจบจักสิ้น ไม่ดีเลย ดังนั้น หาก มีการจองกรรมจองเวรขอจงให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่กันและกัน ปล่อยให้เป็นไปตามกฎของกรรมเสียเถิด พึงมาบำเพ็ญเพียรด้วยบุญกุศลอันเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อันจะเป็นผลนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ความไม่มีเวรไม่มีภัย ในชีวิตของเรา แม้มาตรปรารถนาถึงมรรคผลพระนิพพาน ก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ อย่างแน่นอน ขอเจริญพร